วันนี้วันเสาร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ นะครับ ช่วงเช้า หลวงพ่อเจ้าวาดก็มาตรวจดูที่อาคาร ยี่สิบห้า ไร่นะครับ ช่วงนี้
งั้นจะเข้ามา เข้ามาแล้ว
แต่ว่ามันต้องขึ้นขึ้นตรงนี้หรือจะขึ้นนี่ขึ้นขึ้น
ขึ้นขึ้นคนไข้ขึ้นกลาง
ขึ้นกลาง
กลางที่เดียวแล้วแบงค์ติดไว้ก่อนนั่งนี้
อันนี้เป็นของ
ที่ อย่าปิดกล้องไป
พอไหมคุณหมอ
จะเล็กไป
ยี่สิบ
อันนั้นเมตรยี่สิบพอไหม หรือจะเมตรห้าสิบ
เพราะว่าที่เกิดเป็นตัวบ่อย เพราะนี่มันมีอยู่แล้ว ผมนึกเป็นห้องน้ำ ไปสั่งเกิดไปแล้ว
ทั้งสองทั้งอย่างแล้วตอนนี้ทำข้างหน้านี่แต่ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างไม่เข้า
ไม่ต้อง เราจะพักแต่ข้างบน
ข้างล่าง
ข้างล่างก็คือบริเวณนอก
สามห้อง สามห้องสองสาม
หัวข้างท้าย
โต้มันมองเห็นสาย
เห็นครับพี่ มันแสดงว่าชั้นละสามตัว
คืออย่างนั้นคือเป็นแค่แค่เราคือเราจะล้างพื้นเราอะไรเงี้ยเราแค่เปิดไว้เนี่ยแล้วชักสายมาแล้วก็เสียบในตรงนี้ได้ได้หมดเลย แต่ถ้าไอ้ตู้นั้นคือมันต้องเอาระบบระบบเข้า
ถ้าเราเดินใช่ไหม เราจะได้ใส่สาย
ใช่ครับมันประมาณสิบสองตัวครับ
สองตัว ว่า สองตัวในของเรา
สองเมตรพอไหม balance ไหมเนี่ย
ยี่สิบก่อนแล้วเดี๋ยวประมาณให้ก่อนกลัวกลัวกลัวไม่ทันใช้ตัวนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ผสมนะ
อ๋อขอยอตั้งไว้นี่ก็เลยแต่พี่ไม่รู้ใส่ลงรถเลยใส่รถ
ผมนึกว่ารีบเอามาฉีดก่อนผมก็เลยเอามาเท่านี้ก่อน
เลยก็ได้มั้ง
สักพักหนึ่งแล้วหลวงพ่อ
ได้ได้ไม่เป็นไรละ
ตัวปั๊มแบบ ยังยังไม่ได้คิดทำแบบใหม่
ที่ชั้นสามวันนี้ก็ทีมงานช่างก็ เอาตะแกรงเหล็กนะครับ ขึ้นมากั้นเพื่อ แบ่งเป็นโซนๆนะครับ ปู่เดินดูชั้นสามยังครับ
เข้าใจแล้วเดินไปแล้วเดินข้างหลัง
ชั้นสามเข้าไม่ได้ปู่ ก็เขากั้นอยู่อ่ะ
ข้างหลัง
อ๋อ
ชั้นสาม
ครับ
ห้องน้ำข้างหลังชั้นบนชั้นล่างนะมันมี พลาสติก บังหมดเลยลมไม่เข้าเลย ต้องรื้อหมดเลย บนล่างชั้นบนเนี่ยกูดูแล้วตลอดแนวเลย มันกันฝุ่น
อันนี้ก็จะเป็นทีมงานที่จะมาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ ห้องพักของอาคารยี่สิบห้าไร่ตึกสองนี้ทั้งหมดนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ เข้าไปใน ห้องที่อยู่ในโซนที่ จะใช้เป็น ห้องพักนะครับก็จะฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับ แต่ละห้อง เพื่อความปลอดภัยนะครับ